สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้พบกับช่องยายม่วนคนเดิมอีกแล้วจ้าพ่อกับยายม่วนคือเก่าจ้าพี่น้อง มื้อนี้ยายม่วนจะพาพ่อแม่พี่น้องมาทำฟักทอง บวชฟักทองจ้าพี่น้องจ้า ก่อนจะไปชมวิธีเฮ็ดวิธีทำก็อย่าลืมฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม่วนคนเดิมนะคะ วิธีเฮ็ดวิธีทำบวชฟักทองจะหน้าตาออกมาน่าทานขนาดนี้ ไปดูขั้นตอนวิธีเฮ็ดวิธีทำ กับยายม่วนกันจ้าพี่น้องจ้า ก่อนอื่นยายม่วนก็ได้ฟักทองมาลูกหนึ่งนะคะ พี่น้องจ้านี่ฟักทองนะคะ เราจะใส่ฟักทองที่บ่แก่จัดจ้ะเพื่อนๆ ฟักทองนี่ถึงว่ามนก็คือ หน่วยมนหน่วยนวลนี่ก็คือเอามาหลายมือ แล้วนะคะสี่ห้ามือแล้วเขาก็ได้เกิดความนวลขึ้นมาจ้าเพื่อนๆ ที่จริงเขาก็อายุประมาณ เป็นหางนะคะ เป็นหางก้ายเมานะคะ ถ้าแก่มากๆจะทำให้เนื้อฟักทองเราเละจ้ะเพื่อนๆ แล้วก็ เปื่อยออกน้ำเวลาเราทำจะออกน้ำเส้นใยเขาจะ บ่น่ากินนะคะ เพราะว่าเส้นใยของเนื้อจะบ่มีนะคะ จะมีใยน้ำจะกลายเป็นน้ำจ้ะเพื่อนๆยายม่วนเคยทำกินที่แก่มากๆกับบ่น่ากินนะคะ ที่ควรเอามาใส่ทำฟักทองเชื่อมหรือฟักทองบวชฟักทองก็พอเป็นหางนะคะเพื่อนๆอย่าให้แก่จัด ลูกที่แก่จัดคือลูกเราจะเอาทำพันธุ์แค่นั้นจ้ะแต่ขนาดนี้ก็เอาทำพันธุ์ได้อยู่คือกันนะคะ เอาสามารถเอาเมล็ดไปเพาะได้นะคะ ก่อนอื่นยายม่วนก็ ผ่าแล้วก็ ฝานซีกเป็นซีกเป็นซีกนะคะ เป็นชิ้นเป็นชิ้นก่อนนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวยายม่วนก็จะ มาปอกเปลือกทีหลัง แกะเปลือกออกทีหลังบางท่านเพิ่นก็แกะเปลือกตอนที่ก่อนผ่านะคะ แต่ยายม่วนผ่าแล้วถึงมาแกะแกะเปลือกนะคะ ถนัดไผถนัดมันจ้ะเพื่อนๆนะคะ แต่ความมันของฟักทองถ้าใส่หนึ่ง ยายม่วนจะบ่เอาเปลือกออกนะคะ เพราะว่าความมัน อยู่ที่เปลือกจ้ะเพื่อนๆสำหรับฟักทองนะคะยายม่วนก็จะแกะ <coughs> ขอโทษขออภัยจ้ะเพื่อนๆ แกะออกบ่หมดนะคะเพื่อนๆมีติดมั่งแกะออกมั่งติดมั่งนะคะเพื่อนๆจ้า นี่ค่ะ ฟักทองลูกนี่ก็มันมากๆนะคะพันธุ์เพิ่นบอกว่ามันยายม้วนบ่ได้ปลูกเองหรอกจ้านะคะญาติเพิ่นเอามา พี่น้องข้างบ้านเพิ่นเอามาให้นะคะเพื่อนๆจ้า ยายม้วนก็เลยจะทำมื้อนี้ก็ถือโอกาสถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมกับจะทำเมนูหวานๆนี่ไป วัดเหมือนเคยนะคะพี่น้องจ้า ก็เลย ถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องชมไปนำนะคะพร้อมกับ ทำไปวัดด้วยกันจ้ะพี่น้องชมจบกับไปวัดร่วมกันนะคะเพื่อนๆจ้า ก่อนอื่นยายม้วนขอฝานเปลือกให้ เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆ คลิปของยายม้วนจะบ่ใส่เพลงนะคะเพื่อนๆจ้าเพราะว่าเพลงนั่นสามารถติดลิขสิทธิ์ยายม้วนก็แก้บ่เป็นนะคะเพราะว่ายายม้วนก็ถ่ายเองตัดต่อเองไปตามประสาผู้เฒ่านะคะเพื่อนๆจ้า ฝากลูกๆหลานๆซอยเป็นกำลังใจผู้เฒ่านะคะ เพื่อนๆที่เข้ามาทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากเป็นกำลังใจยายม้วนด้วยการกดกระดิ่งด้วยนะคะ ยอดผู้ติดตาม ก็ขึ้นอยู่จ้ามือละสี่ห้าคนนะคะแต่ว่ายอดวิวบ่พุ่งจ้าเพื่อนๆจ้า ทำคลิปมานี่ยายม้วนก็เพิ่งได้เงินมาสองสามเดือนจ้าเพื่อนๆช่วงนี้ก็หลายเดือนแล้วก็คือ ยายม้วน ยอดบ่ขึ้นนะคะก็เลย ชะงักอยู่นะคะก็บ่ได้รับ โบนัสจาก หัวหน้าเพิ่นนะคะ ยายม้วนก็บ่ได้ทำคลิปมานานแล้วจ้ะเพื่อนๆห่างๆจากการทำคลิปก็บ่ลื่นไหลเท่าใดก็ขอโทษขออภัยนะคะแต่ก่อนยายม้วนว่ายายม้วนเว้าคล่องกว่านี้เนี่ย ห่างๆจากหน้าจอห่างๆจากการถ่ายทำห่างๆจากการ พากย์การเว้าแล้วก็เป็นคุกๆคักๆจ้ะเพื่อนๆเหมือนบ่เหมือน เหมือนเพิ่งทำใหม่บ่บ่ก้าวไกลไปจักเทื่อเหมือนหยุดอยู่กับที่จ้ะเพื่อนๆ ก็ขอโทษขออภัยที่เข้ามารับชมแล้วบ่ลื่นหูลื่นตา นะคะ ฝานเปลือกเสร็จแล้วยายม้วนก็จะมาตัดเป็นตอนๆนะคะเพื่อนๆ เป็นชิ้นเป็นชิ้นพอคำนะคะ มีดแต่งลาย สำหรับ หั่นมันหั่นฟักทองเชื่อมหรือฟักทองบวดฟักทองนี่ยายม้วนก็มีนะคะแต่ว่าบ่ทำนะคะใส่ นี่ล่ะบ้านๆนะคะพี่น้องหั่นตอนง่ายๆเลยนะคะตัดชิ้นง่ายๆเลยนะคะยายม้วนจะบ่ใส่พิมพ์หรือใส่ลวดใส่ลายจ้ะเพื่อนๆก็มีทำแต่ยายม้วนบ่ทำทำแบบง่ายๆพื้นบ้านพื้นบ้านของเฮาจ้าพี่น้องตัดตอนพอคำน่ารักนะคะ หรือแล้วแต่ถนัดจ้ะนะคะ แต่ละบ้านก็ทำบ่เหมือนกันนะคะ แต่ว่ายายม่วนมื้อนี้เฮ็ดแบบสูตรบ้านๆจ้าสูตรง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้า มื้อนี้จะทำสองเมนูจ้ะเพื่อนๆจะทำ เมนูฟักทองเชื่อมแล้ว นี่บ่แม่นฟักทองเชื่อมนะคะ ฟักทองเชื่อมนี่ <laughs> ขอโทษขออภัยฟักทองเชื่อมสิเฮ็ดอีกลักษณะหนึ่งนะคะเพื่อนๆนี่คือบวดฟักทองจ้ะพี่น้องจ้ะฟักทองเชื่อมแล้วก็บวดฟักทองนะคนละอย่างกันนะนะคะเพื่อนๆแล้วก็ทำคนละอย่างกันนะคะ บางคนจะเข้าใจผิดว่า ฟักทอง บวดฟักทองและฟักทองเชื่อมจะ เป็นของหวานชนิดเดียวกัน ทำมาจากฟักทองอยู่จ้าแต่ว่าทำคนละวิธีนะคะเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาสยายม่วนได้ฟักทองจะมาทำฟักทองเชื่อมให้พ่อแม่พี่น้องชมอยู่นะคะก็รอติดตามชมนะคะเพื่อนๆมื้อนี้ก็คือบวด บักอื้อหรือบวดฟักทองจ้าเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยวยายม่วนขอตัดชิ้นฟักทองให้เสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวรอชมขั้นตอนต่อไปนะคะ ยายม่วนก็หั่นฟักทองเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆนี่นะคะสำหรับที่ยายม่วนจะไปทำ บวดฟักทองมื้อนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวยายม่วนจะนำไปล้างก่อนนะคะ นี่ค่ะ ยายม่วนจะนำไปล้างก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า ของเราก็ได้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าเพื่อนๆก็เติมน้ำนิดนึงแล้วไปเคี่ยวตั้งไฟอ่อนๆนะคะอย่าใส่ไฟแรงเด็ดขาดจ้าเพื่อนๆยายม่วนก็ตั้งมาประมาณนึงแล้วนะคะ สำหรับเนื้อฟักทองที่ยังบ่ทันได้เละได้เปื่อยเราสามารถคนก่อนได้นะคะเพื่อนๆให้เขามีความสุกความหอมให้ทั่วๆกันแล้วเรามาเติมน้ำตาลตอนที่เขาร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวยายม่วนขอเติมน้ำตาลลงไปเลยนะคะใส่น้ำตาลประมาณครึ่งกิโลจ้าเพื่อนๆนะคะ แล้วจะเคี่ยวน้ำตาลเพราะน้ำตาลเปื่อยนะคะ แล้วก็จะถึงเติม กะทิขั้นตอนต่อไปแต่ว่าตอนนี้ขอเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆขนาดไฟยายม่วนอ่อนๆนะคะก็ยังฟดขนาดนี้จ้าเพื่อนๆนี่หน้าตาของฟักทองที่ยายม่วนเคี่ยวไว้จะบ่เละบ่แตกนะคะเพื่อนๆถ้าหากเราใส่ไฟแรงอยู่ในระยะเวลาช่วงนี้นะคะจะเละและก็แตกหมดบ่ไม่เหลือให้เห็นชิ้นฟักทองเลยนะคะเพื่อนๆจะมีความเละนี่ก็สุกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับฟักทองของยายม่วนก็ยังหน้าตาคงเดิมจ้ะเพื่อนๆนะคะ เกลือจะพี่น้องยายม้วนจะเติมเกลือลงไปนะคะ เพื่อรสชาติความกลมกล่อมนะคะ เพื่อนๆเพราะว่ายายม้วนใส่กะทิกล่องมื้อนี้จะบ่ได้ใส่กะทิสดนะคะ เพื่อนๆใส่กะทิกล่องเพราะว่ากะทิสดเกิดบักพร้าวเกิดนอเบิดจ้ะเพื่อนๆบ่เหลือนะคะ น้ำก็ขลุกขลิกเกินไปยายม้วนขอเติมน้ำนิดนึงหากบ่หวานก็ขอเติมน้ำมันน้ำตาลลงไปอีกนะคะ เพื่อนๆนะคะสำหรับฟักทองของยายม้วนก็เสร็จเรียบร้อยนะคะป่งลงมาน้ำอุ่นๆยังร้อนๆนะคะสำหรับ หม้อที่ยังร้อนเราสามารถเติมกะทิลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆสำหรับกะทิกล่องนะคะยายม้วนจะบ่ไปเคี่ยวที่ ตั้งไฟนะคะยายม้วนจะมา เอามาลงตอนที่เรายกลงเสร็จแล้วยายม้วนถึงจะเติม น้ำกะทิลงไปจ้าเพื่อนๆนี่คือกะทิกล่องที่ยายม้วนใส่นะคะ เพื่อนๆ ขั้นตอนการทำฟักทองบวดฟักทองของยายม้วนนะคะ ก็ถึงขั้นตอนจบสุดท้ายแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็คนให้ทั่วๆกันก็คือหน้าตาน่าทานนะคะ เพื่อนๆชิ้นฟักทองก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะคะบ่เละบ่แตกจ้าเพื่อนๆยังเหนียวเหมือนเดิมนะคะอย่า เน้นอย่าใส่ไฟแรงนะคะเคล็ดลับอยู่ที่ไฟแรงจ้าเพื่อนๆถ้าไฟแรงเละแน่นอนบ่เหลือชิ้นเหลือตอนนะคะ เพื่อนๆนะกระจุยกระจายไปเลยนะคะสำหรับเนื้อฟักทองนะคะ เพื่อนๆยายม้วนก็เสร็จออกมา เรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ เพื่อนๆ สำหรับฟักทองเชื่อมของยายม้วนก็เสร็จ สมบูรณ์แบบนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะกดกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องยายม้วนคนเดิมนะคะ หากผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็คือฟักทองเชื่อมที่ยายม้วนทำเสร็จเรียบร้อยหน้าตาน่าทานบ่จ้ะเพื่อนๆนะคะสำหรับถ้วยนี้ยกให้เพื่อนๆไปเลยจ้านะคะ สวยงามใส่ปิ้งเลยจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ยายม้วนก็จะขอตัวไปเพียงซ้ำนี้นะคะ ไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า สวัสดีค่ะ